กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนสมองสบอนเด้
กูว่าเอามึงก็บ่เอา
อ ท่านผู้ชมทั้งหลาย เอฟ ซี จะดีทั้งหลายเนาะ เบิดทุกผู้ทุกคนมื้อนี้ก็ข้าวกล้วยอะไรพี่น้อง กำลังอันนี้ซอยหมูยออยู่พี่น้องเอ้ย อันนี้ซีนหมูซอยซีนหมูแล้ว ซอยหมูยอ สิเห็นยังพี่น้อง สิพัด ใส่ผักผักบุก กินกับข้าวหุงพี่น้องเอ้ย
ไปเบิ่งนะคนเด็กพูด
สิพัดใส่ผักบงกินกับข้าวหุงฮ้อนๆพี่น้องเอ้ย ลองเห็ดบ้างพี่น้องแม่ต้ากับ เพิ่งเห็ดคือลูกกินเถอะหนึ่งเนาะ บ่ค่อยมีเงินซื้อช่วงนี้เพราะว่า เศรษฐกิจบ่ค่อยดี มาพริกก็บ่ได้ขาย เอาคั่วยามค่ำพี่น้องเอ้ย ค่ำเลยเนี่ยมืดแล้วแหละ ถ่ายเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
กำลังเจียวกระเทียมพี่น้อง
เอากระเทียมลงเลยพี่น้องเอ้ยผักบ้งขางหนึ่งกระเทียมขางหนึ่งเอา ลืมลงผักไปก่อนพี่น้อง เบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ แม่ต้าบุกครัวเองมานี่ ลงมือทำเองพี่น้องเอ้ย
ผัดผักด้วยนี่มีแต่ผัก
ผัดผักเด้อพี่น้องบ่แม่นผัดแนวอื่น ผักบก
ใส่หมูยอบ่
กับเนื้อหมู อ่าน้ำมันคือแห้งแล้ว
ใส่เพิ่ม
แค่น้ำมันก็ไม่
เนาะ
ใส่น้ำมันเพิ่มพี่น้อง
บอกกันนะ
สิลงหมูยอพี่น้อง
ขี่รถตั้งจอเด้อหมูยอกับเนื้อหมูนี่
เนื้อหมูอยู่ข้างล่าง
รสรสเลยพี่น้องโอ้ย อะไรน้ำมันมันหน่อยไปจ้างมิว
ก็ไหนหน้ามันจะออกมาเองมาเองเห็น
บ่
นิ้วหมดก็ยังละยัง
เสียงมันอาจสิบ่อยากยินปานใดพี่น้องมันฝนตก
ว้าว ผักไปเลย พี่น้องเอ้ยบุกครัวเองพี่น้องเอ้ย เอาเฮิงจังไหนกินเถอะหนึ่งดอกพี่น้องอันนี้เลย แม่ต้าลองมือลองฝีมือ ลองมือทำเองพี่น้องเอ้ย จับมือเลย พี่น้องเอ้ย หมดจอมาเด้อพี่น้อง ใครอยาก ผัดผักบุ้งใส่เนื้อหมู เนื้อหมูแม่น้องเทนเอาให้ตะวันนี่พี่น้องเอ้ย แซ่บแน่นอนพี่น้องหมดจอมาเด้อพยากน้ำเด้อ ผัดผักบุ้งพี่น้องใส่เนื้อหมู กับใส่หมูยอพี่น้องเอ้ย บุกครัวทำเองเลยพี่น้อง แซ่บแน่นอน มาชิมมันก่อนพี่น้อง ย่างเนาะ ย่างย่างพี่น้อง
เฮ้ยบ่มีการใส่บ่วงอีก
อ่า
มือใส่เลย
อ่าอ่า อันนี้บ่แม่นผงนัวเด้อพี่น้องน้ำตาล ผงนัวลงไป เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย บาดนี้ ขาดชิ้นปรุงเลย ผัดผักบงพี่น้องยำแรงใส่เนื้อหมูใส่หมูยอ กินกับข้าวหุงฮ้อนๆพี่น้องเอ้ย นาทีเดียว
สิปรุงแล้วพี่น้อง
พี่น้องปรุงเลยเด้อพี่น้องเด้อ อ้าวแซ่บๆเลยพี่น้อง ผัดผักบุ้งกินกับข้าวหุงพี่น้อง แซ่บแน่นอนพี่น้อง มาเด้อหมดจอมาเด้อพี่น้องพะอยากน้ำ ผัดผักบุ้งกินกับผักกับข้าวหุงพะอยากน้ำหมดจอมาเด้อ
หมดจอมาเด้อพี่น้อง
แม่น อ่ะพี่น้องทาเบิ่งบาดกินพี่น้องเอ้ยกินกับหยังนอกินกับข้าวหุงว่าซะ
เนี่ยเป็นตาอยากเลย
ทาเบิ่งบาดกินนะพี่น้องเด้อ
หน่อย
มาเด้อพี่น้องกินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
กินข้าวเด้อ
ผัดผักบุ้งพี่น้อง
สบายดีป่าลุง
ข้าวเด้อพี่น้องเด้อ
ข้าวก็ผัดผักบุ้งกับข้าวสวย
ข้าวสวยเอิ้นว่าข้าวหุงเนาะพี่น้องเนาะ มาเด้อพี่น้องหาอยากมากินน้ำเด้อพี่น้องเด้อข้าวแลงพี่น้อง
สวัสดีป้าลุงกินข้าวแลงกันเด้อ
ข้าวแลงความหนาความตา
กินข้าวแลงพี่น้องผัดผักบุ้งใส่กับ เนื้อหมูเนาะเนื้อหมูแม่น้องเทนเอาให้พี่น้องตะวัน แล้วก็มี
ไปดีกินข้าวเด้อ
แล้วก็มีแกงนกเนาะพี่น้อง มาต้าเพิ่นไปยิงนกเข้า แกงนกกดเนาะ กับนกเขา ใส่กันพี่น้องแซ่บๆพี่น้อง มาเด้อพี่น้องใครอยากกินข้าวแลงน้ำแม่ต้านะพ่อครัวแม่ต้ามาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวแลงแซ่บๆเด้อพี่น้องเด้อ คันทานซ่องแม่ต้ามันมืดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเพราะว่ากล้องแม่ต้าถ่าย อันกลางคืนเนาะก็บ่ค่อยแจ้งพี่น้องเอ้ยเพราะว่าโทรศัพท์แม่ต้า ราคามันถูกพี่น้องเอ้ยกล้องบ่ค่อยแจ้งคันถ่าถ่ายกลางคืนคันถ่าถ่ายกลางเว้นก็แจ้งอยู่พอเบิ่งพี่น้องแต่ว่าขอให้พี่น้องอดใจรอเบิ่งคลิปเนาะแม่ต้าให้จบเด้อพี่น้องเด้อถ้ามันมืดก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง กินข้าวแลงพี่น้องเอ้ยนำกันนะพี่น้องเด้อ แซ่บบ่เน้น
แซ่บ
แซ่บแซ่บ
ผัดผัดผักบ้ง
ที่เยียวยามากขึ้นด้วย เชื่อแบบนั้นนะ ยังไม่ชัดเจนเหมือนกันนะคุณสุทธิวัฒน์
กินกับ ข้าวหุงเนาะ ทางไทยเพิ่นสิเอิ้นว่าข้าวสวยเนาะทางลาวเอิ้นว่าข้าวเจ้า หุงข้าวเจ้าพี่น้องเอ้ย กินแซ่บๆพี่น้อง
บ่มีดและบ่มักข้าวหุงบ่มักข้าวเจ้า
อ้าว
มักข้าวเหนียว
อ้าว บ่เม็ดบ่มักข้าวหุงแล้วก็บ่มักข้าวเจ้าว่าซั่น มักข้าวเหนียวว่าซั่นพี่น้องเอ้ย กินข้าวแลงพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็เจ็ดโมงแล้วแหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่าครอบครัวแม่ตาเคยกินข้าวดึกเนาะ เพื่อแล้วเวียกแล้วงานพี่น้องเอ้ยโง่นั่นโง่นี่เนาะหลายอย่าง
แซ่บๆมันพริกล้อ
อ่า แซ่บๆสดกับหมักพริกล้อนำว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
แกงนกกดนกปลา
แกงหน่อกดพี่น้องเอ้ย ใส่ หมักเล่น หอมบัวพี่น้อง แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย แม่ตาเป็นตากล้องพี่น้องเอ้ยถ้ากินน้ำหลังพี่น้องบ่เป็นหยัง มาเด้อมาเด
ขอบใจขอบ้ใจขอบใจขอน้ำลัง
อเบิดสุขุสุคนเด้ อกินข้าวแลงนำกันเด้อ
เด็กกันมา
มาน้องแทนเอ้ยมาเด้อผัดหมูเนื้อหมูเจ้าไห้นั่นแหละ ใส่กับผักบุ้ง แซ่บๆเลยกินกับข้าวหุง กินข้าวยามแลงพี่น้องเอ้ยฝนก็ตกแซดแซดอยู่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้นะฝนตกแต่เว้นพุ่นแหละ จนเช้ามืดยังบ่ได้เช้าตกแต่ว่าบ่แห้งพี่น้อง แต่ว่ายังตกอยู่ ตกก็ดีคือกันพี่น้องเอ้ยจักหน่อยเห็ดปวกก็ออกแหละดินมันชุ่ม แต่ว่าเห็ดบดนี่คือสิออกเลยแหละพี่น้องมื้ออื่นแม่ต้าสิลองไปหาเบิ่งเห็ดบดเนาะ เห็นกระตุ่มมันอยู่ในนาในตอในนานี่นะพี่น้อง ก็ไว้ใจอยู่ว่าสิไปหาเบิ่งมื้ออื่น คันฐานได้เนาะพี่น้องเห็นเลยพี่น้องคลิปแม่ต้ามื้ออื่นหาเห็ดบด คันถามมันออกวะ สิลองไปหาเบิ่งพี่น้องเอ้ย <coughs> มาเด้อพี่น้องกินนำกัน ทั้งสี่ช่องแม่ต้ามัวพี่น้องก็ ขอให้ฝากให้พี่น้องดูคลิปให้จบเด้อพี่น้องเด้อ กดลูกกระดิ่งให้แม่ต้าเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณล่วงหน้านะจ้า
เบิดคันเบิดตัวนั้นตัวนี้ต่อ มันมีกินมันต่อมันไม่จบ
ขอให้พี่น้องเป็นกำลังใจให้ช่องแม่ต้าในเด้อพี่น้อง
เนี่ยมาเด้อ
แซ่บๆว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
เราเพิ่งกินเมนูผัด พริกหลอ
เฮิงๆจังได้กินเทื่อหนึ่งพี่น้อง ผัดผักบ้ง ช่วงนี้เนาะก็ช่วงสิลงหน้านาแหละพี่น้องเอ้ย เงินคำก็โอ้ยหายากโควิดมาตัดก็ หมักพริกก็บ่ได้ขายไปหาหยังก็บ่ได้หาพี่น้องเอ้ย ลงแต่ไร่แต่นาแต่ฮั้วแต่สวนนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเริ่มสิปลูกใหม่แล้วแหละ ปลูกไว้ขายยามนาพี่น้อง นั่นนี่แหละพี่น้องเอ้ยชาว ไร่ชาวนาเนาะลูกชาวนาพี่น้องเอ้ย ก็ต้องเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนนี่แหละพี่น้อง พอได้กินเหลือกินก็ขายพอได้ใช้พี่น้องในครอบครัว แต่พี่น้องมานี่ก็สมมาพาควรพี่น้องแม่ต้าขอลาคลิปนี้พี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอฝากกดติดตามช่องแม่ต้าเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณล่วงหน้าเด้อจ้าบ๊ายบายสบายดีเบิดสุขุสุคนอยู่ดีมีแฮ
สวัสดี
ง
บ๊ายบาย